หรืออยากได้ตัวตายตัวแทนเหมือนที่เขาว่า
อ้าวอันนี้เอาน้ำส้มปล่อย
เข้าใจผิดแล้ว
อ่ะ
ข้ามีเหตุให้ต้องอยู่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มา
จะต้องการตัวตายตัวแทนไปทำไมกันเล่า อีกอย่างข้าไม่ทำร้ายคนที่มากราบไหว้ข้ามันบาป
น้ำส้มปล่อย
มีเสียงผู้หญิงเรียกคนคนนั้น
น้ำส้มปล่อยดำหัว
ศาลแม่ย่าเสร็จเขาก็เห็นกันหมด
เออ
ตอนนี้เขาลือกันให้ทั่วแล้ว
เห็นแล้วลูก ไม่เป็นไร อ่ะน้ำส้มปล่อยพรม
อ้าว นี่ไง
นี่ในแก้วนี่
ใส่ไปแล้วละ
เออเอออีอีอี อ่ะ คือพรตุย น้ำขมิ้นส้มปล่อย จะสำละพระสาง
อ้าว
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา
อ้าว
เดี๋ยวนี้คนมันร้ายกว่าผีนะ ใส่ร้ายผีได้หน้าด้าน
เบาๆหัวกับฟู ห่วงความสวยอยู่พอละพอละพอแล้ว
อืม
ออกมาคุยกันรู้เรื่องไหม
อ่าอ่าอ่า
อืม สาธุ เจ้าสาธุ อ่า อ่ะ พี่เอาไว้ตรงโน้นให้
เอาถ่ายไปเรื่อยๆ
อ่ะ เดี๋ยวล่างตีนมาต่อ ล่างตีนให้แม่
ใช่พี่แก้ว
ลูกเอา
จะไปกลัวทำไม
อันนี้ไปวางที่ลุง
แม่ย่าไม่เคยทำร้ายคนดี
หมูข้าวต้ม